ลูกหมีแอบกินกุ้งจนหมดลูกหมีร้องไห้ไม่น่ารักเลยกลายเป็นชายวัดสาว
ลบตรงนี้นะฮัลโหล
ลูกหมีไม่น่ารักเลยกลายเป็นชายวัดสาว
เออมีรถละเออนี่อยู่ปั๊มน้ำมัน
ลูกหมีหน้าเหมือนชายวัดเปียบ
บ้านกองเนี่ย
เดี๋ยวค่อยไป ลูกหมีทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
บอกเขาจะไปลกทัวร์ไอ้บอกเขาไปลกทัวร์ปุ่นนะ
ลูกหมีลูกยูเอฟโอ
เออแม่เขาไปจอมเบ็ดปุ่นนะ
ลูกหมีกลายเป็นเวฟลูกหมีกลายเป็นเวฟ ลูกหมีกินกุ้งไม่น่ารักกลายเป็นเวฟ
แม่ไปจอมเบ็ด
ต้นน้ำต้นน้ำเป็นนิวโตโต
ไปจอมเบ็ดเพิงปุ่นนะ อันนั้น แล้วก็แต่ไอ้มิ่นมันไม่จะมันพร้อมจะลงมาผิดก็เลยปลามันลงมาเนี่ยแล้วแกเติมน้ำมันบ้านกองเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดรถตั้งกันก็แวะไปหากันก็ได้
ลูกหมีกลายเป็นเวฟลูกหมีเป็นมอมแมมไปแล้ว
หรือว่าตัวซื้อของแล้วแล้ว เออเออ
ลูกหมีไม่น่ารักเลยกลายเป็นเวฟ
เออไอ้ ก็ ไอ้ถ้าหนูปีขึ้นไปค่ะผมก็สวยจะลงมาก่อนมันก็ข้าวโพดนึ่งแม่อยู่ตู้เย็นในนอกหั่นก็ของฟิต
ลูกหมีหน้าเหมือนเวฟเปียวลูกหมีเป็นเวฟ
จะมีอยู่หั่นสองถุงเอาไปเป็นสองก็ได้เฮ็ดคน อยู่ด้วยกันหั่นเลย เฮ็ดคน อ๋อมานอนคะ อ๋อเออเอออันถ้ามานอนก็เออโอเคอันก็จะอีกก็ได้พี่ก็ได้นั่น
ลูกหมีหน้าเหมือนเวฟเปียบ
โอเคเออ
ลูกหมีกลายเป็นเวฟลูกหมีกลายเป็นเวฟ
อันอย่างก็สองซี่กับแบบนี้กะ
ลูกหมีทำแบบนี้ไม่น่ารักเลย
โอ้
ลูกหมีทำแบบนี้ไม่น่ารักหน้าไหมเวฟเปียบ
นัตตี้ไปหยิบลอตเตอรี่ให้แม่ใบหนึ่งสิเอาใบที่ถูกถูก ซื้อแล้วถูกถูก ลูกสาวก็ นี่เหรอถูกแม่นะ
คูโทโมย่า
ถูกเปล่าวะไม่เคยให้ถูกเลย
คูโทโมย่า
มา
อะไรวะไง
ตัวไหนจ้ะ เอาไปไปเด็กไปเอาไอ้นั่นมา
ลุงหมีทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยลุงหมีกลายเป็นไอ้รัฐมูสลี ลุงหมีเป็นซันเบบี้ลุงหมีเป็นพระอาทิตย์หน้าเด็กหน้าใหม่เวฟเปียบ ลุงหมีหน้าตาแบบพระอาทิตย์หน้าเด็กเปียบ ลุงหมีเป็นพระอาทิตย์หน้าเด็กลุงหมี ลุงหมีกินกุ้งลุงหมีกินพระอาทิตย์หน้าเด็กหน้าใหม่เวฟเปียบ นี่เวฟ ลุงหมีหน้าใหม่เวฟเปียบ ลุงหมีโกหกเวฟ ลุงหมีเป็นกินนิ้วบุญหลวง อันนี้เวฟ ลุงหมีนี่เวฟ ลุงหมีทำแบบนี้เหมือนเวฟ ลุงหมีกลายเป็นต้นน้ำแล้ว
ไม่เข้าตากรรมการเลยเลข
ลุงหมีหน้าไหมเวฟทำมันเวฟ ลุงหมีเป็นต้นน้ำ ลุงหมีเป็นต้นน้ำหน้าใหม่เวฟเบียบ ลุงหมีเป็นชัยวัฒน์สาว ลุงหมีกินงูไม่น่ารักเลยลุงหมีโนเคียออกลุงหมีไม่น่ารักเลยเหมือนกับว่าดีว่าว่าซอบเบียบ
ก็แม่ดูสิคะหลานพูดโกหกกินกุ้งจะหมดแล้วยังไม่ยอมรับอีก
มิโซกินิราภูมิ
อ้าปากเดี๋ยวนี้เลยนะ ช้างช้าง
ลุงหมีลุงหมีจริงจีเวฟ ลุงหมีเหมือนเวฟ
ลูกหมี ไหนน้ำของอาล่ะ กินอะไรอ่ะ อย่ามาโกหกนะอ้าปาก ลูกหมี อ้าปากเดี๋ยวนี้เลยนะลูกหมี อย่ามาโกหกอานะ อะไรกันลูกอะไรกันอะไรกันช้าง โอ๊ยตายแล้วช้างอย่าบีบปากหลานงั้นลูกหลาน
เฮ้ยอาช้างอาช้างใช้ทีใช้ใหญ่เลย โห กุ้ง คุณย่าบอกว่าเอาไปทำกับข้าว ตัวเดียวไม่มีใครรู้หรอกมั้ง อืม อืมอืม
หนูอยากจะซื้อกุ้งเผา
ลูกหมี ไหนน้ำของอาล่ะ กินอะไรอ่ะ อย่ามาโกหกนะอ้าปาก ลูกหมี อ้าปากเดี๋ยวนี้เลยนะลูกหมี
อืม อืมอืม
โอ้
ลูกหมี ไหนน้ำของอาล่ะ กินอะไรอ่ะ อย่ามาโกหกนะ อ้าปาก ลูกหมี อ้าปากเดี๋ยวนี้เลยนะลูกหมี กินอะไรอ่ะ อย่ามาโกหกนะ อ้าปาก
ฮูโทโมย่า
ลูกหมี อ้าปากเดี๋ยวนี้เลยนะลูกหมี อย่ามาโกหกอา
ฮูโทโมย่า
ลูกหมี ไหนน้ำของอาล่ะ กินอะไรอ่ะ อย่ามาโกหกนะ อ้าปาก
ฮูโทโมย่า
โทโมยะ
ลูกหมี อ้าปากเดี๋ยวนี้เลยนะลูกหมี อย่ามาโกหก
โอ้ย
เบาเสียงหน่อยหนวกหู
ลูกหมีกลายเป็นเวฟ
นั้น
ลูกหมีเป็นเด็กผู้ชายไม่น่ารักเลยเป็นเวฟ